遠くを見てるその眼差しは心の中の声を聞いてる。まだ青い月を抱きしめて走り続ける君の強さがまた新しい扉を開く。すぐ明ける夜を照らし出せ。たとえ一人でも君のこと信じていたい。どんな瞬間にこの世界は動き出す。何を見つけてゆこう。心を吐き出してまたここで会えるよ。それが真実なら何を見つめていよう。この手を差し出して掴んだ現実を Let it go 信じよう。
ท่านโบซัตสึทำไมท่านให้พวกเขาเดินทางโดยทางบก ถ้าไปเทนจิกุเดินทางทางอากาศน่าจะเร็วที่สุดนะท่าน
ใช่ ถ้าไปที่เทนจิกุเท่านั้นน่ะ ตอนนี้ความสามารถและความสามัคคีของพวกเขายังไม่เพียงพอที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จลุล่วงไปได้ ถ้าได้เดินทางในที่ทุกข์ยากและลำบากก็ดี จะทำให้พวกเขาได้ทดสอบและฝึกฝนตน
ท่านโบซัตสึช่างมีปัญญาปราดเปรื่องจริงๆ
ข้าเพียงแต่พูดเล่นแค่รู้สึกว่าการทำอย่างนี้มันสนุกดีเท่านั้นเอง <laughs> ตอน ที่อยู่ของพระเจ้า
995 996 997 998 999 1,000จบสิ้นสักทีโอเคคนอื่นทำต่อไปก็แล้วกันนะทำได้เลย
เอาละเป่ายิงฉุบ
เอาละยิงฉุบ
โอ้ยอีกแล้วเหรอ10 ครั้งติดต่อกันเลยนะเนี่ย
เขายังไม่รู้ตัวอีกนะ
ก็ออกกรรไกรทุกครั้งในตอนแรกเท่ากับทำให้ตัวเองตายทุกทีนะ
ก็มันเป็นลิงนี่นะ
จะเดินไปอีกนานแค่ไหนกันเลยเนี่ย
ภูเขาที่มีก้อนหินเยอะแบบนี้ทำให้รถยนต์วิ่งไม่ได้นะ
อะไรกันเล่านอกจากเป็นรถยนต์แล้วยังกลายร่างเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรือยังไงเล่านอกจากรถแล้วเป็นอย่างอื่นได้มาฮะ อะไรเล่าทำไมเป็นไม่ได้หรือยังไง
คุณครูครับ
เอ้ยบอกมาสิเป็นได้หรือเปล่าแล้วฮะโถ่เอ้ย
สัตว์รังแกสัตว์อีกแล้วนะครับ
คิดว่าพระอาทิตย์คงจะตกดินก่อนที่เราจะข้ามพ้นภูเขาลูกนี้ไป
ถ้าอย่างนั้น คืนนี้เราหาที่พักแรมกันก่อนดีกว่านะ
โอ้โห
โอ้ช่างเป็นวัดที่ใหญ่โตโออาดีจังเลยนะ
ขอโทษครับ มีอะไรเหรอ พวกเราเดินทางผ่านมา จะกรุณาให้พวกเราพักแรมที่นี่คืนหนึ่งจะได้ไหมครับ ที่นี่เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์นะ คงจะให้คนอื่นพักที่นี่อ่ะไม่ได้หรอก
อะไรกันนะฮะ
อย่างนี้แหละนะเหตุผลที่ทำให้ฉันไม่ชอบพระนะ
ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เขานานเลยนะเนี่ย
จะทำยังไงดีนะ
โหหิวข้าวแล้วซันโซหน้านะ
พูดว่าซันโซเหรอฮะ โอ้จริงสิ การแต่งกายของเขาเหมือนกับท่านคงเงียวซันโซโฮชิที่มรณภาพแล้ว ที่บนบ่าทั้งสองข้าง ก็คือพระคัมภีร์เบิกดินฟ้า และจุดสีแดงบนหน้าผากของเขาก็เป็นสัญลักษณ์ของผู้ใกล้ชิดพระเจ้าเฮ้ยเขาคือท่านเกนโจซันโซ
อะไรนะ ยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะ
เราจะรีบให้ท่านเข้ามาเดี๋ยวนี้แล้วล่ะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ
ยินดีต้อนรับท่านซันโซ ท่านกรุณามาถึงวัดเก่าๆแห่งนี้เป็นความกรุณาอย่างยิ่ง
ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ
ซันโซเป็นคนที่น่านับถือขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
คิดว่านี่คืออำนาจของผู้มีตำแหน่งซันโซนะ ในโลกนี้มีพระคัมภีร์ทั้งหมด5พระคัมภีร์เรียกว่าพระคัมภีร์เบิกดินฟ้าและแต่ละคนก็มีหน้าที่อารักขาคัมภีร์ทั้ง5ก็จะได้รับตำแหน่งซันโซไปด้วย ผู้คนมีความเลื่อมใสศรัทธาตำแหน่งซันโซเพราะนั่นคือสิ่งที่สูงสุดของพวกเขา
ทำไมคนที่ไม่นับถือศีลอย่างเขาถึงได้เป็นซันโซล่ะเนี่ยฮะ
เรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วท่านโคเงียวซันโซก็เคยแวะมาที่วัดนี้ข้ายังจดจำได้ดี ถึงการแต่งกายที่มีสง่าและน่านับถือของท่าน จนถึงวันนี้ท่านเกนโจซันโซผู้ซึ่งมีรูปร่างและใบหน้าคล้ายกันมากกับท่านโคเมียวซันโซก็ได้กรุณาแวะมาที่นี่ เคยได้ยินมาว่าหลังจากท่านโคเมียวซันโซมรณภาพลงไปท่านเกนโจซันโซที่เป็นศิษย์เอกเป็นผู้ได้รับตำแหน่งต่อจากท่านโคเมียวซันโซ
ฉันไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกสนใจแต่ว่าการเดินทางข้ามภูเขาหินภายในวันเดียวเป็นเรื่องยากจะขอพักที่นี่สักคืนหนึ่ง
ขอต้อนรับด้วยความยินดีครับ แต่ว่า อะไรนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การให้คนนอกเข้ามาพักเป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ คิดว่าพวกสามคนนี้เป็นคนที่ไม่ศรัทธาในพระเจ้าแน่ๆเลย
อ๋อแสดงว่าเป็นพระน่ะได้ใช่ไหมแต่พวกผู้ชายชั้นต่ำเป็นไม่ได้อย่างนั้นเหรอที่นี่มันภัตตาคารหรูอย่างนั้นเหรอ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เฮ้ยสำหรับฉันไม่เป็นไรหรอกนะ
คิดแล้วว่าต้องพูดแบบเนี้ย
รู้สึกว่าเขามีกฎที่เข้มงวดมากเลยนะเนี่ย
ระแวงมากกว่ามั้ง
พวกนี้เป็นสิทธิ์ของท่านเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก คนรับใช้น่ะ
คนรับใช้อย่างนั้นเหรอพูดได้ไงฉันจะฆ่าแกแล้ว เฮ้ยนั่นมันซาลาเปาของฉันนะ
เฮ้ยแค่นิดเดียวเอง
ไม่ได้หรอกของฉันน่ะ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆโถ่
เฮ้ยกลับมามีชีวิตอีกแล้ว
ห้องเนี้ยเยี่ยมไปเลยใช่ไหม
เราได้ห้องอย่างนี้เพราะท่านซันโซน่านับถือใช่ไหมล่ะฮะ
ฉันจะฆ่าแกไง
พวกคุณชอบห้องนี้ไหมครับ ผมมีหน้าที่ดูแลพวกคุณฮะผมชื่อโยครับยินดีที่ได้รู้จักครับ ขอฝากตัวด้วยนะครับทุกท่าน
ชิทำไมไม่ให้ผู้หญิงสวยๆมาเสิร์ฟอาหารน่าเสียดายจังเลยฮะว่าไงอะ
อะไรเนี่ยคิดสกปรกวัดเนี้ยผู้หญิงห้ามเข้าอ่ะ ใช่ไหมครับท่านซันโซ ใช่ไหมครับ
ทำไมมาถามฉันล่ะ
ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่าจะมีโอกาสได้มาพบท่านซันโซฮะในเวลาที่ผมยังมีชีวิตอยู่นะเพราะท่านซันโซ คือผู้ที่พระเจ้าได้เลือกแล้วสำหรับพวกเราเลยครับท่าน น่ะเป็นผู้ที่น่านับถือมากที่สุดผมประทับใจท่านจริงๆเลยครับ ผมตั้งใจจะดูแลพวกท่านอย่างดีที่สุดเลย ถ้ามีอะไรจะเรียกใช้ผมผมก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ไปก่อนนะครับ
คนน่านับถือ
อยากให้เจ้าหนูนั่นเห็นตอนซันโซยิงปืนและกระรัวกระสุนจังเลย
ความจริงก็คือ
ไม่รู้จะดีกว่านะ
หิวข้าวแล้ว อาหารที่นี่มีแต่ถั่วกับผักเท่านั้นเองอะนะไม่อยู่ท้องเลยอะ
ช่วยไม่ได้นะก็มันเป็นอาหารเจนี่นะ
กลิ่นธูปก็ติดเสื้อผ้าไปหมดแล้วทำไงดีล่ะต้องอดทนจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลย โอราบาริจิ
รง ท่านปิงซันโซ
พวกคุณทำอะไรน่ะฮะ
ไพ่นกกระจอก
ไง
อ๋อ
มาให้เราอย่างนั้น
ผมจะยึดทุกอย่างเอาไว้เลยล่ะ
ชิ
ชี้คืออะไรอ่ะที่เนี่ยมันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ คุณอ่ะคิดว่าคำสอนของพระเจ้าอ่ะคืออะไรฮะ ถ้าทำอย่างนี้อีกนะสักวันหนึ่งอ่ะจะได้พบกับบูสึบัสสึ
บูสึบัสสึเหรอ
นี่ซันโซบูสึบัสสึน่ะกินได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าคงไม่ค่อยอร่อยนะ
นี่พวกคุณฟังผมอยู่บ้างหรือเปล่าอ่ะฮะ
ไม่เลย
ไม่เลย
แล้ววัดนี้เนี่ยไม่เคยถูกโยไกจู่โจมเข้ามาเลยหรือไงอะฮะว่าไง
แน่นอนอ่ะไม่เคยเลย เพราะว่าที่เนี่ยมีพระเจ้าปกป้องคุ้มครองอยู่สิ่งที่ต่ำช้าเข้ามาในวัดแห่งนี้ไม่ได้หรอกความศรัทธาอย่างเหนียวแน่นของพวกเราอ่ะสามารถส่งถึงพระเจ้านะ
แล้วเธอจะทำยังไงอ่ะถ้าพวกโยไกบุกเข้ามาที่นี่ฮะว่ายังไงอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะท่านคันเซอองโบซัตเสือจะปกป้องพวกเราอย่างแน่นอนอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอาวุธอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีแน่นอนอ่ะ การฆ่าสัตว์อ่ะมันเป็นบาปนะจะบอกให้
โอ้คิดอย่างนี้ได้ยังไงกันนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็คงจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้หรอกนะ
อ๋อ
เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อปลา
ผู้หญิง เหล้า บุหรี่
นายสองคนเนี่ยความคิดไม่ดีเยอะจังเลยนะ
ซันโซอยู่ไหนอะ
ถูกเจ้าอาวาสเรียกไปพบอยู่อะตอนเนี้ยนะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ฮากุริว
อ๋อนี่มัน โอ้รัศมีแปลกๆนั่นมาอะไรกันน่ะ
คงไม่ใช่พวกเพชฌฆาตมากันอีกนะ
น่าเสียดายนะมันคงจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนเลย
<laughs> อยู่ที่นี่ใช่ไหมเกนโจซันโซ ข้าได้รับคำสั่งจากโคไกจิให้มาที่นี่เพื่อฆ่าแก เตรียมตัวตายได้แล้ว ที่นี่มีพระน่าอร่อยเยอะดีจังเลย
โยไก
<laughs>
โยไกอ่ะ
หนีเถอะ
นี่แล้วโยไกมา
อ๋อ
หนีแล้ว อย่าหล่นลานตั้งสมาธิเอาไว้ แล้วก็สวดมนต์แล้วพลังของคันเซอองโบซัตสึอันศักดิ์สิทธิ์จะปราบพวกโยไกได้เข้าใจไหมฮะ
จริงด้วยสินะ
เริ่มได้
โหยอดเลยพวกเรารอดแล้ว
ล้อเล่นนะ
เฮ้ย
แค่หนวกหูเสียงสวดมนต์ของพวกแกเท่านั้นเองแหละ <laughs>
ท่านโบซัตสึช่วยพวกเราด้วยใครก็ได้ช่วยเราด้วย
เรื่องที่อยากจะคุยน่ะคืออะไรเหรอ
ก่อนอื่นพวกเราหวังให้ท่านอยู่ที่นี่นานๆท่านจะว่ายังไงล่ะ
ฉันกำลังรีบกับการเดินทางอยู่นะ
1 เดือนถ้าไม่ได้ก็1 อาทิตย์ก็ได้นะครับ ท่านซันโซแวะมาที่นี่ก็คงจะเป็นเพราะว่าการแนะนำของพระเจ้าอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านซันโซครับ
ทุกคนนะบอกว่าอยากฟังคำเทศนาของท่านซันโซกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ผู้ท่านขอร้องอย่างนี้กับโคเมียซันโซด้วยใช่หรือเปล่าล่ะ
ใช่แต่ท่านก็ปฏิเสธอย่างสุภาพนะ
โคเมียวน่ะเป็นคนที่อ่อนแอ
ท่านซันโซ
สิ่งที่โคเมียวไม่ได้บอกพวกท่านฉันจะบอกให้นะพวกท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว อย่าได้ใจตัวเอง จำเอาไว้ให้ดีก็แล้วกัน ทุกท่านนะฮะ
ท่านพูดอะไรฮะ ท่านพูดเกินไปแล้วนะท่านซันโซ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับพวกโยไกบุกเข้ามาในวัดแล้วก็บอกว่าให้ส่งตัวซันโซไปมันกำลังจะฆ่าพระในวัดด้วยล่ะครับตอนนี้แย่แล้วล่ะครับท่าน
อะไรนะ
<laughs> ออกมานะซันโซ ถ้าไม่ออกมาข้าจะกินพระให้หมดเข้าใจไหม อ๋อ ไอ้หนูแกเป็นรายต่อไปเตรียมตัวตั้งชื่อตัวเองชาติหน้าหรือยัง
น่าเบื่อจังเลยนะคราวนี้เป็นผู้ชายสกปรกหนึ่งตัวอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องการการบริการจากผู้หญิงสวยเหมือนครั้งที่แล้ว
พวกแกเป็นโยไกที่หักหลังเราใช่ไหมอ๋อพวกแกใจกล้ามากนะที่ไม่หนี และยอมออกมาที่นี่ เข้ามาสามคนพร้อมกันเลย แต่ถ้าสู้กันก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
เฮ้ยนายคิดได้ยังไงเนี่ยฮะ
กริยาไม่ดีทำให้ผมไม่ชอบลบ20 คะแนน
การหัวเราะไม่สุภาพตัด15 คะแนนนะ
ฮะ พวกแกดูถูกข้าอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ได้แปรงฟันมาลบอีก5 คะแนนแล้วกัน
หุบปากนะ ย่า
สอบผ่านเรื่องความกล้าเท่านั้น
อย่า
มองไม่เห็นเลยทำไมมันเคลื่อนไหวเร็วมากนักเนี่ย พวกนี้คงไม่ธรรมดาซะแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เรื่องซะเลยอ่ะ
มีความสามารถแค่นี้เองเหรอ แต่ว่าดูเหมือนจะโอ้อวดมากเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่แค่นั้นหรอก
เฮ้ย
กล่องกำบังเหรอ
ฉันคิดค้นเกราะนี้ได้ตอนที่สู้กับปีศาจแมงมุมเมื่อคราวที่แล้วนะ ว่าบางทีฉันสามารถรวบรวมพลังจิตมาสร้างเป็นเกราะกำบังได้เห็นไหม
มันสามารถรวมพลังจิตสร้างเป็นเกราะกำบังได้รวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีจังเลยนะฮะไกผมก็อยากทำแบบนั้นบ้างอะ
ถ้าไม่มีสมาธิก็ทำได้ยากนะ
เจ้าสองคนนั้นมีเครื่องควบคุมพลังโยไกไว้เพื่อให้ดูเป็นมนุษย์มันจะเป็นยังไงถ้าได้ถอดมันออกมาน่ะ น่ากลัวจังเลย ข้าลงมือก่อนละ ทีนี้จะให้พวกแกได้ดูพลังอันแท้จริงบ้างเข้ามาเลย เย้ เอาละ
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเสื้อเขาไม่มีแขนข้างขวา
อ๋อฉันคิดแล้วว่าเสื้อตัวนั้นไม่เข้าท่าเลยนี่
เฮ้ยหนวกหูนะข้าจะไม่ยกโทษให้คนที่ดูถูกรสนิยมของข้า
โยอีโบ เอ้ย
เฮ้ย
ยะ โอ้โหจะบ้าดิกำลังมันเยอะจังเลยอ่ะ
ถูกคนบ้าด้วยกันเรียกอย่างนั้นก็จบแล้ว
เฮ้ยข้าจะฆ่าพวกแกพร้อมกันให้หมดฮะ อะไรกันเนี่ย
ถ้าเป็นลมไม่สวยลบ40คะแนน
สันโซ
รวมทั้งหมดก็ลบไปแล้ว80คะแนนใช่ไหม
ทำไมชุบมือเปิบอย่างนี้เล่าใช้คนเดียวก็รับมือไหวสำหรับโยไกแบบนี้น่ะรู้ไหม
น่าจะจริงนะ หัวหน้าแกส่งเพชฌฆาตอ่อนหัดแบบนี้มาถ้าก็ดูถูกพวกเราใช่หรือเปล่าเนี่ย หัวหน้าของแกน่ะคือโคไกจิใช่ไหม มันทำการทดลองทำให้เกียวมาโอฟื้นคืนชีพเพื่ออะไรกัน เบื้องหลังคืออะไรกันน่ะ
แกมีกลิ่นเลือด แกเคยฆ่าคนมากี่คนแล้วล่ะ น่าขำที่แกมีตำแหน่งซันโซ
ลบ20คะแนน game over
แกนั่นละ game over ย่า ตายซะเถอะ อ้า
โอม การชำระล้างจากพระเจ้า แค่ทำได้ครั้งเดียวเท่านั้น
อยู่ที่นี่เองอะนะ ไม่บาดเจ็บอะไรใช่ไหม
พวกคุณเป็นใครอ่ะพวกคุณเป็นใครอ่ะ ผมได้ยินว่าพวกคุณมีกลิ่นเลือดอ่ะพวกคุณอ่ะเคยฆ่าคนอย่างนี้มาก่อนเหรอ
เอาเถอะมันช่วยไม่ได้นี่นะถ้าพวกเราไม่ทำอย่างนี้พวกเราก็ถูกฆ่านะ
ผมก็ไม่คิดว่านี่คือสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าคือ
มันไม่ดีแน่นอนอ่ะ ใครที่ฆ่าคนอื่นก็เหมือนกับการทำร้ายพระเจ้านั่นแหละ พระเจ้าจะไม่ให้อภัย
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเหรอฮะเพื่อนเธอเนี่ย ถูกฆ่าตายอย่างนี้เธอก็คิดอย่างนี้ได้ยังไง ฮะ ถ้าอยากเป็นอย่างพระเจ้าก็ไปตายซะดีกว่านะฮะ
ฮะ
ถ้าทำอย่างนั้น ทุกคนก็เป็นพระเจ้าได้เหมือนพระพวกนี้ใช่ไหม
นั่นมัน
แต่ก็น่าเสียดายเหลือเกินนะว่า
ฮะ
เรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมล่ะฮะ
โย
ท่านซันโซครับ ถ้าท่านเสร็จภารกิจแล้วอ่ะกรุณากลับมาที่นี่อีกนะครับแล้วก็ ช่วยสอนไพ่นกกระจอกให้ผมด้วยนะครับท่านซันโซครับนะครับได้โปรดนะครับ
จะจำเอาไว้นะ
ท่านซันโซครับ ขอบคุณมากครับ